มึงชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย
ชอบผู้หญิง
คนไหน
ฮะ
คนไหน
คนผมยาวๆไง
ห้องอะไรห้องอะไร
ห้องสอง
ดัดฟันไหม
ฮะ
ดัดฟันไหม
ไม่ดัดไม่ดัด
ตากี่ชั้น
ฟันตรงเลยฟันตรง
อันนี้ดิอันนี้ดิ
โอ้ยตบตบ
ผมสั้นผมยาว
ฮะผมยาว
ผมสั้นผม ใส่คอนแทคเลนส์ไหม
ผมยาว ไม่ใส่ไม่ใส่
เกลียดไหมเกลียดไหม
กินเด้
ผู้หญิงพ่อมึงเกลียด ตลกแล้วมันนี่ ตลกแล้ว มีจมูกไหม
ไม่คนบ้าอะไรไม่มีจมูก
จมูกสั้นจมูกยาว
ฮะ
จมูกสั้นจมูกยาว
ฮะ
จมูกสั้นหรือจมูกยาว
จมูกสั้นจมูกยาวมึงถามกูอย่างงี้กูจะไปรู้ไหมล่ะฮะ
มีหูไหม
มีคนมันพองไม่มีไอ้สัตว์
มีปากไหม
ฮะ
มีปากไหม
มี
เหรอ
เออ
ไม่มีอะไรมากอยากรู้แค่นี้แหละ
เออแล้วมึงชอบไหมมึงชอบผู้หญิงไหม
เรื่องมึง ไอ้สัส คนที่มึงชอบอ่ะเพื่อนกู
โอ้กูไม่รู้
โอ้ขอโทษ
กูก็ขอโทษ เออ
ไม่เคยอยู่ในสายตาเธอสักครั้งใช่ไหม และทุกครั้งก็เห็นว่าเธอได้มองผ่านไป ข้ามฉันไปที่เขา เหมือนหัวใจถูกดึงหายไป ฉันต้องทำยังไงอีกนานแค่ไหน ถึงจะอยู่ในสายตา
กลับเปล่า
มึงเคยส่งพลอยมาใช่ปะ
เออทำไมกลับเปล่ามึงกลับไหม
ไม่ครับ
เออแล้วแต่มึง
กูงอนไอ้สัตว์
กลับเปล่า กลับเปล่า
ทิ้งกู
มึงจะกลับไหม
ไม่ครับ
เออแล้วแต่ไปแล้วนะ
สัตว์ โอ้
ไปแล้วนะ ไปเปล่า
ฮะ
ไปไหม
ฮะ
กลับไหม
กลับ
ไป โอ้โหถูให้รอ
ยังไงมันก็คือรัก ฉันเองรู้จักคำนี้ ในวันที่มันสายเกินไป ยิ่งนี้ หัวใจตัวเองแค่ไหน ยิ่งเราห่างกันสักเท่าไหร่ ได้ยินเสียงหัวใจ ยิ่งย้ำว่ายังรักเธอ
เฮ้ย
มึงรู้เปล่าว่ากูเป็นใคร
กูจะไม่รู้มึงได้ไงวะ กูจะมึงโอ้โห แล้วมึงเป็นใคร
กูเป็นผีไง
มึงเป็นนี่ มึงมาทำอะไรวะ
กูมาทวงหนังสือของกู
โอ้โหมึงเอาไปเลยเหี้ย
พรไปไหนอะ พรไปไหนอะ
อะไรของเขา
พรไปไหน
สงสัยอยู่ข้างนอกมั้งเห็นนั่งเหม่อๆอยู่
พรเป็นไร จริงนะไม่เป็นไรจริงนะ ถ้ามีอะไรปรึกษาเราได้นะ
หนังสือเล่มนั้นอยู่ไหนอะเราจะได้ไปช่วยทอนกัน หนังสืออะไรอ่ะ ใช่เล่มนี้หรือเปล่า
ลองเปิดอ่านหน่อยดิ เฮ้ยไม่อ่านว่าไงอะ
หนังสือเยอะแยะไปหมดเลยเนาะ หนังสืออะไรเนี่ย น่าอ่านจังเลย หยุดก่อน ฉันเป็นผีที่สิงอยู่ในหนังสือเล่มนั้น และฉันก็เป็นคนที่ทำให้เพื่อนเธอต้องเป็นแบบนี้ ถ้าเธออยากจะช่วยเพื่อนเธอ เธอก็ต้องปลดปล่อยฉันจากหนังสือเล่มนั้นด้วยการเผามันทิ้งซะ
เป็นไร
เปล่าไม่เป็นไร
เป็นไร
เปล่า
มึงไม่ตอบกูใช่ไหม
อุ้ย
เป็นไรมึงเป็นไร
เปล่ามึงมึงเป็นหมอเนี่ยเหรอ
กูไม่ได้เป็น
โอ้
ทำไมกูเป็นไร
กูไม่รู้ ตุ๊ด สัตว์
จริงนะ
เฮ้ยเหี้ย เอา
ฮ่า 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 ฮ่าฮ่า ฮ่า ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว
Yeah, everybody. Where you see me come, so wanna boom me up out there, me touchdown. It's ready, me for ready for get on board. What? Pump up the music, man. Pump up the music, Mister Taxi Driver. What, man? That's where me like, you know. Wow. Me like to come up on the street in Thailand, in the Bangkok, yeah.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปี ติดอกชอบใจสาวสาวๆเมืองไทยนะก็ดูสวยดี ชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand land of smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย ฉันและมาอยู่